ไปดูข่าวแรกกันก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะกับกรณีความคืบหน้าเรื่องของการตัดไฟ การงดจ่ายน้ำมันรวมไปถึงการตัดอินเทอร์เน็ต บริเวณ ห้า จุดที่อยู่ชายแดนไทยเมียนมา หลังจากที่เราออกมาตรการขั้นเด็ดขาดนี้แล้วเราหวังที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้เราหวังว่าขบวนการค้ามนุษย์ที่มันมีอยู่ในพื้นที่เนี่ยมันจะต้องลดน้อยลงให้ได้ เพื่อเห็นกับตาว่าการตัดไฟในแต่ละจุดนี้เป็นไปได้ด้วยดี
แล้ววันนี้ชัดเจนแล้วนะฮะที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าน้ำมันงดแล้วไฟงดแล้วอินเทอร์เน็ตทำไมยังไม่ตัด
ต้องลงพื้นที่ ค่ะ อืม
วันนี้ก็ชัดเจนแล้วฮะได้รับคำตอบจากกสทช.โดยการประสานไปทางกสทช.ของคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็ลงมือปฏิบัติการเรียบร้อยแล้วครับ
การลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งท่านก็สวมหมวกอีกใบหนึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แน่นอนหลักๆก็คงจะต้องเป็นเรื่องของความมั่นคง เพราะว่าตัวท่านเองก็เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลความมั่นคงอยู่แล้ว ก่อนที่จะเดินทางไปค่ะ ก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนการเดินทางไปนะคะ ท่านบอกว่าจะต้องไปติดตามดูทั้งเรื่องของการสกัดกั้นการลักลอบการลำเลียงยาเสพติด รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยท่านบอกว่าพอเราตัดไฟกันไปเมื่อวานนี้ ตอนนี้อาจจะยังสรุปอะไรมากไม่ได้ แต่เท่าที่ดูภาพรวม พบว่าปัญหาต่างๆยังไม่เกิดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรให้กังวล อาจจะมีกระทบอยู่บ้างก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการค้าการขายตามแนวชายแดน แต่มันก็แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น ยืนยันนะคะว่าการตัดไฟในครั้งนี้กระทบเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆแต่เราเลือกที่จะต้องตัด โดยไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดเรานึกถึงทุกอย่างอย่างรอบคอบ และเราดูไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย และก็ดูไปถึงเรื่องของด้านมนุษยธรรมด้วย ดังนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นทางด้านเศรษฐกิจมันเล็กน้อย แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเยอะกว่า ท่านรองภูมิธรรมบอกว่าก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วของเรา
ฮะ ส่วนการซื้อไฟฟ้าจากประเทศลาวของทางเพื่อนบ้านเมียนมาเนี่ย คุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกับเป็นอธิปไตยของประเทศเขาเขาอยากจะซื้อไปซื้อคนอื่นก็ว่ากันไปเราไม่มีสิทธิ์จะไปบอกว่าห้ามซื้อไฟจากลาวเราจัดการในประเทศของเราก็ต้องคุยกันอีก เพราะลาวก็คุยกับผมมาครั้งหนึ่งว่าต้องช่วยกันแก้ไขปัญหามิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ตอนนี้เขาอุดตรงนั้นตรงนี้เขาก็พร้อมที่จะซีลชายแดนด้านเขาเหมือนกันเพื่อแก้ปัญหาแต่เราเนี่ยยังไม่ได้คุยถึงว่าวันนี้เราต้องทำอะไรการที่เขาต้องวิ่งไปหาฝ่ายที่ที่อื่นหาไฟที่อื่นเนี่ยก็แสดงว่าเขาเนี่ยมีปัญหาจากการที่เราเนี่ยตัดไฟอ่ะมีเสียงของคุณภูมิธรรมเวชยชัยฮะ
ดูแล้วในเขตชายแดนเราจริงๆเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตัดไฟในเขตชายแดนเรานะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะกระทบตรงชายแดนบ้าง มากน้อยแค่ไหนต้องประเมินจริงๆก็คือเรื่องของเศรษฐกิจชายแดนนะครับซึ่งอันนี้ก็คงมีผลกระทบแน่นะครับก็ก็ก็ต้องดูนะครับยังไงก็ตามไอ้เรื่องการเสียหายทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยเราก็ได้ประเมินแล้วนะครับถึงได้ดำเนินการตัดไฟเพราะเราคิดว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นและมีผลต่อประชาชนในประเทศเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเป็นเรื่องใหญ่กว่าและมันไม่ได้กระทบเฉพาะคนไทยมันกระทบกับทุกประเทศแล้วแหล่งกำเนิดมันอยู่ใกล้กับเราแล้วก็การให้ไฟหรือการอะไรต่างๆก็ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้อาชญากรรมตรงนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตรงนั้นแล้วผมต้องเรียนว่าบางทีวันนี้เนี่ยนะครับเรากำลังร่วมมือกันในการแก้ปัญหานะครับมีคำถามมีอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าพยายามทำให้ประเด็นมันเขวไปนะครับอย่างประชาชนบอกว่าเขายังใช้เน็ตได้อยู่เลยเขาเราเราไม่ได้ทำในเขตแดนประเทศเรานะครับเราจัดการกับประเทศข้างนอกบอกว่าโรงพยาบาลยังใช้ไฟอยู่ผมดีใจที่เขายังใช้ได้แต่ว่าเขายังใช้ในเงื่อนไขของเขาอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยวันแรกที่เราตัดทันทีเนี่ยเราคงเห็นอะไรยังไม่ได้มากเมื่อคืนดูแล้วจากไฟฟ้าที่ชเวโกโกหรือฝั่งนู้นที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ลดลงไปเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง ไม่ใช่ว่าตัดแล้วเขาเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เขาอาจจะต้องถนอมไฟไว้แล้วก็ใช้ได้มากขึ้นอันนี้ผมคิดว่าอย่าเพิ่งเห็นอะไรแล้วก็สรุปนะครับ
เดี๋ยวจะมีเสียงสัมภาษณ์ของท่านรองนายกภูมิธรรมในหลายๆจุดเลย อันนี้ให้ฟังกันก่อนว่านี่คือตอนที่ท่านเตรียมจะขึ้นเครื่องเพื่อจะไปที่แม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ครับ
และเมื่อไปถึงที่จังหวัดตากค่ะ ก็ประชุมติดตามเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงปัญหาอาชญากรรมชายแดน ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาร่วมกันหมดเลยค่ะ ท่านย้ำเลยว่ากองกำลังของฝ่ายทหารที่เป็นทั้งคนที่จะต้องดูแลชายแดน รวมไปถึงคนที่จะต้องดูแลความมั่นคง ขอให้ปฏิบัติตามแผนนะคะ เราเคยซีลกันยังไงชายแดนหนึ่ง หนึ่งชั้นไม่พอต้องเป็นสองชั้นจุดไหนยังไง ให้ทำทุกอย่างตามแผนที่กำหนดเอาไว้ค่ะ
ครับ ส่วนข้อวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่ารัฐบาลเนี่ยดำเนินการล่าช้า คุณภูมิธรรมบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และสิทธิมนุษยชน เนื่องจากในพื้นที่เนี่ยมีโรงพยาบาล ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็คาดการณ์มาอยู่แล้ว จึงได้ดำเนินการล่าช้า สาเหตุที่ประชุมสภาความมั่นคงเสร็จแล้ว ยังไม่ตัดไฟฟ้าเลยเนี่ยก็เพราะว่าต้องใช้กระบวนการแจ้งเพื่อสื่อสารกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น กระทรวงการต่างประเทศก็ต้องแจ้งรัฐบาลเมียนมา และให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยแจ้งกับบริษัทคู่สัญญา คุณภูมิธรรมยังบอกด้วยนะครับว่าจากมาตรการตัดไฟ ก็จะกระทบโรงพยาบาลเนี่ยถ้าหากโรงพยาบาลฝั่งเมียวดีเนี่ยมีผู้ป่วยฉุกเฉินเราก็ไม่ได้ปิดกั้นโรงพยาบาลที่แม่สอดก็พร้อมที่จะช่วยคำนึงถึงหลักมนุษยธรรม
ในส่วนของการดำเนินการต่างๆที่มีการทำไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะตัดไฟเนี่ยอาจจะเห็นผลชัดๆเลยแต่ว่าเรื่องของการตัดอินเทอร์เน็ตนี้ก็ยังพบว่าหลายพื้นที่ก็ยังมีอินเทอร์เน็ตอยู่ก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องของอินเทอร์เน็ต รัฐมนตรีภูมิธรรมท่านรองนายกภูมิธรรมท่านบอกว่าท่านคุยกับกสทช.แล้วนะคะกสทช.แจ้งเลยว่าภายในเดือนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่มันเป็นปัญหาอยู่ณตอนนี้มันจะถูกตัดออกไปหมดเลยเช่นเดียวกับกรณีการซื้อขายน้ำมันจากสปป.ลาวและข้ามมาทางแถวแถวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมันก็มีข่าวออกมาว่าเรามีการซื้อขายกันตรงนั้นที่เป็นการลักลอบ ท่านรองนายกภูมิธรรมท่านยืนยันว่าตรวจสอบแล้วไม่มีนะคะนี่เป็นแค่ข่าวโคมลอยเท่านั้น การซื้อขายไฟฟ้าที่ตรงกันข้ามกับพื้นที่ของจังหวัดตาก เป็นไปได้ยากมากเจ้าหน้าที่บอกแล้วถ้าเขาจะเอาเสาส่งไฟฟ้าจากสปป.ลาวแล้วก็พาดไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆแล้วมันจะไม่คุ้มค่านะคะดังนั้นการที่เราตัดสัญญาณไฟฟ้าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเขาไปอันนี้มันจะแก้ไขปัญหาได้ดีแล้วก็ดูเหมือนว่ามันก็ตรงกับที่เราพูดคุยไว้กับคุณหลิวจงอีผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนด้วยแต่ทางคุณหลิวจงอีก็คุยกับเราเหมือนกันนะคะว่าถ้าเราจะคุยกันเองแค่สองชาติเนี่ยอาจจะไม่พอเดี๋ยวก็จะมีเมียนมาด้วยค่ะที่จะมาร่วมคุยด้วยรวมไปถึงเราก็เสนอไปด้วยว่าถ้าอย่างนั้นขยายไปถึงสปป.ลาวขยายไปถึงกัมพูชาด้วยแล้วกันเพราะว่ายังไงก็ต้องมาคุยด้วยกันหมดเลยค่ะ
นักข่าวถามว่าขณะนี้เนี่ยมีการข้ามมาฝั่งไทยเพื่อที่มาซื้อน้ำมันค่อนข้างเยอะจะมีมาตรการอย่างไรต่อไป รองนายกภูมิธรรมก็บอกว่าเรายังผ่อนปรนหากเป็นการนำรถเข้ามายังประเทศไทยและเติมน้ำมันกลับไปแต่ก็จะประเมินอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้เราควบคุมสินค้าออกทั้งหมดคำว่าน้ำมันในพระราชบัญญัติหมายถึงองค์ประกอบทั้งหมดทั้งก๊าซน้ำมันเบนซินดีเซลโซลาร์เซลล์ด้วย จึงคิดว่าเราพยายามทำให้ครบถ้วนวันนี้เนี่ยเรามาดูก็พึงพอใจและคิดว่า ทุกคนพร้อมแล้วหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเรียกประชุมเจ้าของท่าข้ามอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าท่าข้ามนี่แหละฮะบางแห่งเนี่ยก็ขนของเถื่อนบางแห่งก็ขนน้ำมันขน
ค่ะ
สินค้าหนีภาษีเข้าไปทางนี้ห้าสิบเก้าท่าเนี่ยที่เป็นจุดผ่อนปลนเนี่ยก็จะดำเนินการทันที ส่วนมากเนี่ยจะไปหนักที่เมืองกาญนะเกี่ยวกับท่าข้ามเนี่ยแล้วก็ย้ำด้วยระยะเวลาที่กำหนดไว้เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดมาตรการเหล่านี้ว่าทำให้เต็มที่มากที่สุดขอประเมินมาตรการที่สอดรับกับความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่ง
อืม มีเสียงของท่านรองภูมิธรรมที่ท่านพูดให้สัมภาษณ์กับนักข่าวหลังจากที่ท่านเข้าประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วไปฟังกันค่ะ
ส่วนที่ซื้อจากลาว ส่วนที่ท่าที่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  สะพานมิตรภาพไทยลาวหนึ่งนะครับ ที่แม่สายเนี่ย ก็มีซื้อจากลาวจริงนะครับ ตรงนั้นก็ไม่ได้ห่างจากลาวเท่าไหร่ ก็เป็นสิทธินะครับ ที่เขาถ้ารัฐบาลพม่ายอมให้เขาซื้อมาแล้วก็ให้มีแก๊งวันนี้นั่นมันมากก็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 ต้องว่าเป็นสิทธิภายในผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ ดูว่าประเทศเราได้ประโยชน์อะไร และจะมีผลกระทบอะไรแล้วช่วยกันแก้ไขดีกว่านะครับ ส่วนที่ทางปากเนี่ยผมผมคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วคาดว่ามันยากเหมือนกันมันไกลมาก ถ้าจะเอาเสาส่งจากลาวมา มันน่าจะไม่คุ้มนะครับตอนนี้ปัญหาเนี่ยถ้าจะแก้ได้สำเร็จเนี่ยก็คือว่าทุกฝ่ายเนี่ยมันต้องร่วมมือกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งเดิมผมคุยกับทางผู้ช่วยรัฐมนตรีจีนมา เราเคยเสนอกันว่าต้องมีลาวมีกัมพูชามีอะไรด้วย โอกาสที่จะทะลักไปที่กัมพูชามี ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวก็ต้องไปว่าอีกมาตรการหนึ่งว่าต่างประเทศก็ต้องต้องต่างวิธีการนะครับ ส่วนเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็หลายคนบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันเป็นยังไงอะไรเนี่ย จริงๆอินเทอร์เน็ตเราก็ตัดแล้วตั้งแต่ปี หกหก มิถุนายนเนี่ยนะครับ ทั้งไฟทั้งอินเทอร์เน็ตเราตัดแล้วทีนึงแต่มันไม่มีความต่อเนื่องนะครับ แล้วเสามันก็ยังมีอยู่ ภายในเดือนนี้ เสาอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่เป็นปัญหาต้องถูกตัดลง ขุดออกหมดนะครับ ส่วนไอ้ที่เป็นส่วนที่มีความจำเป็นบางส่วนก็ต้องลดระดับลดลดลดมาลดระดับการส่งทั้งหมดลงนะครับ ก็ตามสภาพของแต่ละพื้นที่ ผมถามท่านเลขากสทชไอ้ท่านประธานกสทชแล้วว่า เดือนนี้ สิ้นเดือนนี้จบใช่ไหมเขาบอกจบแน่นอนครับ
อีกหนึ่งจุดนะคะที่ไม่ไปไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นจุดสำคัญเลยค่ะที่มีความเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นคือบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองซึ่งใกล้กับเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงค่ะจุดนี้ท่านรองนายกภูมิธรรมไปดูเรื่องของการตัดไฟฟ้าและก็ไปดูให้ชัดเจนเลยว่าตัดจริงๆใช่ไหมแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรหลังจากตัดใช่ไหมท่านบอกว่าต้องดูเพื่อความสบายใจแหละค่ะและหลังจากที่เราตัดไปเรียบร้อยแล้วเรายังไม่พบว่ามันมีจุดไหนที่เสี่ยงอันตรายนะคะแต่ยืนยันเลยว่าทหารของเรา ดูพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างเข้มงวดอยู่แล้วไม่หนักใจในการทำหน้าที่นะคะขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่ท่านรองนายกภูมิธรรมท่านลงพื้นที่อยู่ช่วงจังหวะที่ลงพื้นที่นี้แหละค่ะก็เป็นช่วงเดียวกันกับที่กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า บี จี เอฟ เขาได้ส่งตัวเหยื่อ หกสิบเอ็ด คนที่เป็นชาวต่างชาติที่ถูกหลอกไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์และอยู่ในขบวนการค้ามนุษย์ที่ชเวโกโกเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาเขาส่งตัวผ่านมาทางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองนี้พอดีก็เลยทำให้ท่านรองนายกภูมิธรรมเองท่านไปรอต้อนรับแล้วก็ไปดูรับมาสู่ขั้นตอนของการคัดกรองของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยค่ะ
รองนายกภูมิธรรมเนี่ยพูดถึงเหยื่อทั้งสิบ หกสิบเอ็ด คนเนี่ย คือเหยื่อเนี่ยมีการติดต่อขอความช่วยเหลือผ่านทางประเทศไทย ซึ่งวันนี้ทุกคนเนี่ยได้รับอิสรภาพแล้ว จากนี้จะต้องมีการคัดกรองสืบสวน เพราะเราเนี่ยอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเข้ามาได้อย่างไร มาทางไหน มานานหรือยัง วิธีการเข้ามาเป็นอย่างไร ซึ่งเราเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยให้ข้อมูลกับเราเนี่ยมากที่สุด โดยประเทศไทยเนี่ยมีความยินดีที่จะรับตัวทุกคนเข้ามา ซึ่งขณะนี้เนี่ยได้ประสานกับทางสถานทูตทุกประเทศนะฮะ หากผ่านการคัดกรองแล้ว ก็จะไม่มีประเด็นอะไร ก็จะส่งตัวกลับคืนประเทศตนเอง ขอให้ท่านสบายใจ ขอให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุด มันเป็นประโยชน์ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้หมดสิ้นไป ช่วยบอกให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ว่า สภาพข้างในต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร เราจะได้สามารถหยิบข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปใช้ โดยภายหลังเนี่ยในภูมิธรรมกล่าวเสร็จเนี่ยเหยื่อชาวต่างชาติทั้งหมด หกสิบเอ็ด คนเนี่ยปรบมือส่งเสียงแสดงความยินดีฮะ
หกสิบเอ็ด คนนี้มีชาวจีน สามสิบเก้า คนนะคะคุณผู้ชม อินเดีย สิบสาม คน อินโดนีเซีย ห้า คน คาซัคสถาน หนึ่ง คน เอธิโอเปีย หนึ่ง คน ปากีสถาน หนึ่ง คน และมาเลเซีย หนึ่ง คนค่ะ นักข่าวเนี่ยค่ะ มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับเหยื่อคนหนึ่ง บอกว่าเป็นยังไงบ้าง ลองเล่าคร่าวๆสิ เขาก็เล่ามานะคะ
อืม
เขาบอกว่าเขาอะไปทำงานที่ชเวโกโก ทำงานอยู่ ห้า เดือน ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมา ยอมรับเลยว่าตอนแรกที่ไปไม่รู้ว่าที่ไปทำอ่ะมันเป็นงานผิดกฎหมาย แต่พอทำอยู่ได้สักสองเดือน ไม่อยากอยู่แล้วค่ะ
อืม
อยากกลับประเทศตัวเองแล้ว แต่ว่าถ้าจะกลับเขาจะถูกเรียกร้องว่าเขาจะต้องจ่ายเงิน ตัวเขาเองไม่มีเงินจ่าย แล้วก็ถูกยึดโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์ด้วย เขาก็เลยไม่สามารถจะออกมาได้ จนกระทั่งต้องอยู่ไปถึง ห้า เดือน และเขาก็เล่าเพิ่มเติมด้วยค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเพื่อนเขาก็ถูกทำร้ายนะคะ มือหักเลย เหตุการณ์ที่นั่นน่ากลัวมาก เขาเล่าเบื้องต้นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ จากจุดนี้ก็ไปลงพื้นที่นะครับ แนวชายแดนตรงจุดตัดไฟที่บ้านวังผา อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก คือตรงข้ามกับรอยต่อเมืองชเวโกโก จังหวัดเมียวดี โดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้อธิบายถึงมาตรการหลังการตัดไฟเพื่อป้องกันการลักลอบใช้ไฟจากฝั่งเมียนมา ผ่านเทคโนโลยีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่สามารถตรวจสอบสายส่งไฟฟ้าทั้งระบบคอมพิวเตอร์ได้ว่าการพาดสายผ่านแม่น้ำเมยหรือไม่ หากตรวจพบก็จะทำการตัดทันที ส่วนสัญญาณอินเทอร์เน็ต หากตรวจสอบพบสายสัญญาณก็จะแจ้งไปยังกสทช.ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ซึ่งทางกสทช.เนี่ยก็ให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยไปตัดระบบไฟฟ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตออก โดยปลดกระแสไฟฟ้าจากต้นตอเลย และไม่ต้องไปเอาอินเทอร์เน็ตออก ไม่ต้องไปเอามิเตอร์ออกแต่ตัดไฟมันก็จะใช้ไม่ได้ ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ได้ขอให้ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมาร่วมตรวจสอบด้วย ซึ่งรองนายกภูมิธรรมก็ได้มอบหมายประสานให้กับพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ประสานกับทางแม่ทัพภาคที่สามต่อไป
อืม ในขณะเดียวกันด้วยความที่ท่านรองนายกภูมิธรรมท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะท่านก็จะต้องไปพูดคุยกับกำลังพลหน่อยละค่ะเพราะว่ากำลังพลเขาปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ในพื้นที่กันเยอะเลยโดยเฉพาะในส่วนของ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรซึ่งเป็นหน่วยที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนทั้งหมดดูแลพื้นที่กว่า ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะทั้งชายแดนที่อยู่ทางบกทางน้ำ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูนี้ถือว่าเป็นด่านแรกในการป้องกันประเทศเลยนะคะท่านก็ไปให้กำลังใจบอกว่าหากติดขัดอะไรเนี่ยสามารถรายงานมาได้เลยท่านยินดีที่จะให้การช่วยเหลือแต่ว่าหลังจากนี้คงไม่จำเป็นจะต้องยกระดับถึงขั้นว่าเราจะต้องปิดด่านชายแดนไทยเมียนมาเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีการตรึงกำลังแล้วก็เป็นการซีลสองชั้นอยู่แล้วนะคะมาตรการที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่ามันเข้มแล้วก็แรงอยู่แล้วยังไม่จำเป็นต้องถึงขั้นว่าจะต้องปิดด่านชายแดนในขณะเดียวกันท่านบอกว่าท่านเชื่อถือฝ่ายความมั่นคงว่าฝ่ายความมั่นคงที่อยู่ในพื้นที่จะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าประชาชนได้รับผลกระทบอะไรบ้างอย่างไงดังนั้นการที่ท่านพูดคุยกับกลุ่มคนเหล่านี้ก็ทำให้เห็นว่า รู้ว่าปัญหามันคืออะไรรู้ว่าแนวทางการแก้ไขคืออะไรอย่างกรณีของท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็พูดกับทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเหมือนกันบอกว่าขนาดตัวท่านนายกเองยังเคยถูกโทรศัพท์มาหลอกเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยและชาวบ้านล่ะหรือประชาชนทั่วไปล่ะเขาก็กังวลเหมือนกันว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตอนนี้สุดท้ายสิ่งหนึ่งที่ท่านพูดกับบรรดา ผู้ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะดูกันว่าพอเราตัดไฟไปแล้วเนี่ยค่ะ พอไตรมาสหนึ่งผ่านพ้นไปการแก้ไขปัญหาในพื้นที่มันทำได้มากน้อยแค่ไหนแต่ท่านอยากให้จบภายในไตรมาสที่หนึ่ง แต่สมมุติว่าถ้าไตรมาสที่หนึ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้ว ปัญหามันยังค้างคาอยู่บ้างมันยังไม่จบ ขอร้องนะคะอย่าเรียกว่าเราล้มเหลวมันไม่ใช่ว่าเราล้มเหลวค่ะแต่เราทำสถานการณ์อย่างดีที่สุดแล้วมันอาจจะไม่ได้ตรงใจหรือว่ารวดเร็วอย่างที่หลายคนต้องการแต่ยืนยันว่ารัฐบาลทำเต็มที่ค่ะ
จบไตรมาสหนึ่งนี้คือสิ้นเดือนมีนาคมฮะไตรมาสหนึ่งทุกอย่างน่าจะบรรเทาเบาบาง
อืม
ขณะเดียวกันวันนี้เจ้าหน้าที่กสทชเนี่ยพร้อมด้วยสำนักงานกสทช ภาคสามครอบคลุมพื้นที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยลงตรวจปรับเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่บริเวณแนวชายแดนบ้านวังแก้วตรงข้ามเมืองชเวโกโกโดยออกมาตรการคุมเข้มเพิ่มเติมสั่งการให้ผู้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกรายที่ตั้งเสาบริเวณชายแดนอำเภอแม่ละมาดอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่ง ตั้งเสาห่างจากเส้นแบ่งเขตแดนเนี่ยระยะไม่เกินห้าสิบเมตรร่วมยี่สิบสี่เสาเนี่ยให้รื้อถอนสายอากาศลงให้หมดภายในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด เพื่อไม่ให้เกิดกรณีลักลอบหันเสาอากาศออกไปประเทศเพื่อนบ้าน หากตรวจพบว่ามีการลักลอบ ติดสายอากาศสำนักงานกสทช.จะเพิกถอนใบอนุญาตเสาตั้งเสาทันทีส่วนกรณีที่มีการตั้งเสาระยะไม่เกินสองร้อยเมตรเนี่ยนับจากเส้นแบ่งเขตแดนเนี่ยให้ลดกำลังส่งปรับลดระดับความสูงของสายอากาศไม่เกินสิบห้าเมตรและกรณีตั้งเสาระยะไม่เกิน สามพันห้าร้อย เมตรนับจากเส้นแบ่งเขตแดนให้ตั้งเสาอากาศสูงได้ไม่เกินสามสิบเมตร
ก็คือง่ายๆเลย ถ้าเสาสูงๆเนี่ยต้องอยู่ห่างไกลชายแดนหน่อย เพราะเดี๋ยวถ้าอยู่ใกล้ชายแดนเกินไปกลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะลักลอบใช้อินเทอร์เน็ตจากเสาที่อยู่ในบ้านเราได้
ฮะ
ในขณะเดียวกันเจ้านวลเสาเนี่ยค่ะมันไม่ได้อยู่แค่จังหวัดตากเท่านั้น มันก็จะอยู่ตามแนวรอบของชายแดน ก็มีตั้งแต่เชียงราย จังหวัดตาก แล้วก็ไปที่กาญจนบุรี ที่กาญจนบุรีก็มีการดำเนินการของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่แค่กสทช.เท่านั้นที่เขาไปลงพื้นที่ไปตรงนั้น อย่างกสทช.ที่ลงพื้นที่ไปที่ตากเนี่ยก็คือไปอยู่ตรงคณะของท่านรองนายกภูมิธรรม แต่ที่กาญจนบุรีอยู่กับคณะของท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ ไปดูกันเลยว่าการจะตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้มันเด็ดขาดเนี่ยจะต้องทำยังไง แล้วเปิดยุทธการที่ชื่อว่าระเบิดสะพานโจรในพื้นที่ของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเพราะว่าจุดพื้นที่ตรงนี้พบว่ามีการลักลอบส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังประเทศเพื่อนบ้าน จึงต้องมีการตรวจสอบทั้งซิม ทั้งเสาส่ง เป้าหมายที่เขาตรวจค้นในวันนี้ สี่ จุดด้วยกัน เป็นจุดที่มีการลากเสาสัญญาณและสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นข้ามไปยังฝั่งเมืองพญาตองซูของประเทศเมียนมา ตรวจ สี่ จุดใช่ไหมคะ พบผิดปกติถึง สาม จุดเลยค่ะเกินครึ่งอะ
คือจุดแรกจุดแรกเนี่ยเข้าตรวจค้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยบริเวณวัดเจดีย์สามองค์จุดที่สองเนี่ยก็เป็นจุดที่ติดตั้งเสาอากาศอินเทอร์เน็ตเนี่ยซอยพาณิชย์หกจุดที่สามเป็นบ้านผู้ต้องสงสัยเนี่ยส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์และจุดที่สี่จุดต้องสงสัยลากสายไฟไปที่กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์บริเวณจุดตรวจด่านชายแดน พลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยบอกด้วยนะว่าการจัดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่อำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีตรวจสอบเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตสายไฟฟ้าตามแนวชายแดนช่องทางธรรมชาติเนี่ยที่น่าเชื่อว่าจะมีการลากสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตสายไฟฟ้าหรือการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่แนวชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่อำเภอสังขบุรีจนนำไปสู่การเปิดยุทธการระเบิดสะพานโจร
จะบอกให้ฟังอย่างละเอียดเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมว่าไอ้ที่บอกว่ามีการลักลอบส่งสัญญาณข้ามไปเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างจุดหนึ่งที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นส่งเสาส่งสัญญาณขนาดเล็ก ติดตั้งอยู่บนอาคารสองชั้นในซอยพาณิชย์หกแล้วอาคารสองชั้นนี้ หันหน้าจานส่งสัญญาณไปทางฝั่งเมียนมา เจ้าหน้าที่จึงต้องเรียกผู้ประกอบการมาให้ข้อมูลและติดตั้งเรื่องนี้ว่าคุณเนี่ยส่งไปเพื่ออะไรส่งไปให้กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกคนไทยนะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาพบว่ามีการลากสายอินเทอร์เน็ตข้ามไปยังเมืองพญาตองซูที่อยู่ติดกับแนวชายแดนตรงนั้นจะอยู่แถวๆบริเวณข้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังขละบุรีมีการลักลอบเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าจากฝั่งไทยไปยังฝั่งนู้น ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกเลยนะคะว่าพอเรามาตรวจสอบแบบนี้เราเข้มข้นแบบนี้มั่นใจว่าหลังจากนี้จะแก้ไขปัญหาเรื่องของคลื่นสัญญาณต่างๆที่ส่งตรงจากบ้านเราไปยังกลุ่มที่ก่อความไม่เรียบร้อยทำให้เกิดความไม่สงบไม่มั่นคงได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเราต้องเร่งดำเนินการเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อประเทศชาตินะคะ แล้วก็ย้ำเลยค่ะว่าสามเดือนต่อจากนี้กสทช.ไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นภาคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขตต่างๆเดี๋ยวเขาจะทำเรื่องของการสกัดกั้นการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้มากที่สุดก็คือคล้ายๆกับที่รองภูมิธรรมพูดล่ะค่ะไตรมาสหนึ่งก็คือสามเดือนเนี่ยแหละค่ะ
สิ้นเดือนมีนาเนี่ย
อืม
ทุกหน่วยงานเนี่ยต้องเห็นผลแล้วประเมินเนี่ยอาจจะมีอะไรนะเรียกมาคุยหรือว่า โยกย้ายแต่งตั้งแต่งตั้งโยกย้าย
ถ้าเกิดคุณทำได้ไม่ดี
ใช่
นะคะอืม
อ่ะอีกหนึ่งการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์คือการไล่ปราบบัญชีม้านะครับวันนี้คุณพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยและกรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทยเนี่ยเปิดเผยว่าหลังจากเดินหน้ายุทธการปิดปากม้าพบว่าได้ผลดีแต่ระบบธนาคารต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากในการสร้างระบบกลางขึ้นมาและผลักดันให้เกิดกลไกต่างๆตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำอย่างส่วน ส่วนการที่รัฐบาลเนี่ยมีคำสั่งตัดกระแสไฟฟ้าส่งไปยังห้าจุดในเมียนมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นอีกกลไกที่สะท้อนว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังบอกด้วยนะครับว่าหากมองในภาพรวม ส่วนของต้นน้ำก็ต้องดูส่วนของ telecom ที่ต้องพิจารณาเรื่องซิมการ์ดไปจนถึงปลายน้ำการนำเงินออกคือคริปโตเคอเรนซีแล้วยังต่อเนื่องไปถึงเรื่องแพลตฟอร์มที่ไม่มีเรื่องของธรรมาภิบาลที่จะมาดูแลเรื่องทุจริตที่เกี่ยวข้องดังนั้น หากทำอย่างเป็นระบบในการปะทะกับอาชญากรรมทางการเงินไซเบอร์ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหามีประสิทธิภาพมากขึ้น
แบงก์ชาติเองรวมไปถึงธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยก็กำหนดเหมือนกันนะลักษณะเดียวกันเลยค่ะภายในเดือนมีนาคมนี้เดี๋ยวจะต้องกวาดล้างบัญชีม้าต่างๆให้หมดสิ้นไปและถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นข้อมูลที่เรานำเสนอกันมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเราได้นำเสนอข้อมูลเรื่องกรณีการปิดการระงับบัญชีม้าไปเนี่ย หนึ่งล้านแปดแสนกว่าบัญชีแล้วนับตั้งแต่ที่เรามีความเข้มงวดเข้มข้นในการที่จะตรวจสอบบัญชีม้าเหล่านี้เขาบอกว่าบัญชีม้าเหล่านี้มันก็เหมือนกับเราต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมต่างๆโดยเฉพาะอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินเราก็จะเร่งดำเนินการทั้งหมดนะคะ อย่างไรก็ตาม เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนนี้แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถปิดปากม้าทุกตัวได้
อืม
แต่ ทางสมาคมธนาคารไทยบอกว่าเราจะไล่ปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องปิดได้หมดแน่นอน
ตอนนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็จะปราบบริษัทบัญชีม้าเพราะว่าตอนหลังเนี่ยส่วนบุคคลเนี่ยมีปัญหาก็โยกไปม้า
ค่ะ อืม
แล้วเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ สำนักข่าวทางเมียนมาเนี่ยรายงานว่ากองกำลังพิเศษพิทักษ์ชายแดน บี จี เอฟ ผู้ควบคุมพื้นที่เมืองเมียวดี และกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตย ดี เค บี เอ เนี่ยออกแถลงการประกาศกวาดล้างอาชญากรรมและการค้ามนุษย์ในดินแดนของตนเองทุกพื้นที่ครับ
อ่าก็เรียกว่าเราก็เข้มข้นเขาก็เข้มข้นเหมือนกันเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบกับนานาประเทศมันไม่ใช่แค่บ้านเราบ้านเขาจีนก็ด้วยสปป.ลาวก็ต้องเชื่อมโยงกัมพูชาก็ด้วยนะคะ
ครับ